สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่ในเกม
เราบอก
map
ฟอบป้า
โอเค อี พี ที่แล้วเราก็สร้างสูตรอาหารมาสองอย่าง อ่ะ อี พี นี้เราจะมาทำสูตรอาหารเท่าที่เรารู้นะก็ก็แค่นี้หมดแล้ว
นี่เราจะลองทำ
อืมฮึ ถ้าใครรู้สูตรอาหารอย่าลืมบอกมาในช่องคอมเมนต์ได้นะนะ
ไข่ ตอนนั้นหนูเคยดูแล้วว่ามันมีการทำเค้กด้วยแต่ว่าหนูยังจำไม่ได้ต้องดู ให้เสร็จก่อน
อันนั้นไว้ที่หลัง เดี๋ยวเราไปดูพวกช่องอื่นนะ แล้วเราจะมา ทำการทำอาหาร
ใช่เราจะ action ไปดูกันหรือว่าเราจะไม่ action ไปดูเพราะว่า เราต้อง
ป๊อปปิ้งเราเอาไปแล้วใช่ไหม
ใช่
ต่อไปก่อนนี้ คือแมวอะไร ฮะมันมันมามาคือแมวหรือมันคือเสือแหละ
มันเป็นเสือ แมวบอกเสือไง
แมวเสือนี่แมวป่า
วันนี้เราจะ
เอาขี้เลียราด
วันนี้เราต้องซื้อไอ้แมวที่ น่าเกลียด ซื้อแมวน่าเกลียดก่อน
เก็บขี้แหละหน้าที่ซื้อเป็นของพี่เมอรี่ห้ามอยู่
ช่วยจะมาช่วย
เมอรี่ห้ามซื้อเมอรี่มีหน้าที่เออถ้าเมอรี่ซื้อปุ๊บคนดูจะไม่เห็น เข้าใจไหม โอ้ยไม่ต้องพูดมาก เราเราเราซื้อ floppa ก่อน
บ้าจ๋า โอเค จะไปนะเขาจะลูกหัวนอน
ครั้งนี้เราจะไปลองไปสำรวจ backroom ดู
อืม ใช่
รอ backroom เปิดก่อนตอนนี้ตอนกลางคืนแล้ว ข้างในก็จะมีเจ้าวัว ยิงกัส
เสียงอะไรวะเนี่ย
เอามองกัส
เดี๋ยว
ฮะ
ได้เสียงป๊าป๊าเขาอย่างเงี้ยอืด
เออ แล้วแต่ป๊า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 
ใช่ไหม
เราเอาของเราก่อน
อืม
เนี่ย
ขอค่าข้าวหน่อยเพื่อน
ข้างนอกไม่มีอะไร แล้วออกไปได้ไหมเนี่ย ข้างนอกมันเด่นขนาดนี้ออกไปได้
รอเขาเอาจด
นี่คือหน้า
จดหมายให้แล้วเขาก็จะเปิดประตูให้เรา
หน้าไอ้อ้วนดำ
ไหน
ตอนนี้เราใกล้ถึงเป้าหมายแล้ว
เดี๋ยวหนูจะเอาเป้าหมายให้
โอเคโอเคโอเค
เป้าหมายก็
โอเคถึงแล้วไม่ต้องมีซื้อ ห้ามซื้อ
เมฆกับ
ห้ามเมอรี่ห้ามซื้อ
แล้วก็ที่ป้องกันโอเคหนู
อืม เมอรี่ห้ามซื้อ
รู้สึก
มันเป็นหน้าที่ของพี่ เมอรี่ก็ดูแลมัน แต่ตอนนี้ก็แมวมันก็เต็มบ้านไปแล้ว เลย
รอช่วยแมว
โรงงาน แค่ โรงงานแมวเหรอโรงงานแมวคืออะไร
โรงงานแมวก็
อ๋อ
ฟอกไก่
โรงงานแมวก็คือกัญชาแมวอยู่ตรงนี้มันมีกัญชาแมวอยู่ตรงนี้มันเป็นกัญชาแมวอ่ะ
หนูซื้อเองนะ แบบนั้นน่ะแล้วหนูก็จะเป็นคนอันนั้นเองเพราะว่า หนูจะเรียกอันนั้นมาให้มัน และ
ถอดรอเดี๋ยวตอนนี้พอดีทำอาหารเถอะ
อ๋อนับได้
เก็บค่าเช่าก่อน ค่าเช่ากูเท่าไหร่ ห้าสิบ น้อยไปป้าเรามีพันหนึ่งแล้วว่าจ่ายไปสักพันหนึ่งล้านหนึ่งได้ไหม ค่าเช่าอยู่เป็นชาติอ่ะ พ่อป้าอยู่ไหน ป้านอนอยู่
เราทำอาหารอยู่นะ
นั่นมัน ฮะแป๊บหนึ่งพี่ดูเอง กุญแจ
เย้ เราเตรียมของไว้
ลูกภายนอกตรงนี้คือดาบ
เลย
เอาไว้ต่อสู้กับพวกบัณฑิตอันนี้ตกปลาเราดาบก่อนเราใส่ต่อสู้เอ้ยหมาป่า จะฆ่าแก ฆ่าไปได้
ถ้ามัน
ตรงนี้ดอกไม้ดอกไม้
มันจะมีประโยชน์เพื่อว่ามันสามารถให้กระดูกมันได้
นี่มัน นี่มัน แม่มดไม่ดิแมวมด แมว
เขาโดนสาไป
แมวแม่มด ไม่มันคือแมวแม่มด
เขาโดน
อันนี้คือมีอะไรเนี่ยชูกำลัง ราคาเห็ดก็คือหนึ่งเห็ดความเร็วมันมีเพิ่มความเร็วบวกห้าแล้วก็ ดิกซิตี้ในห้องหลังห้องด้านหลังอ่ะก็แบ็กรูมไง เซนซิตี้ความเครียด
เรียกไหมว่าเรามีตรงหลังคานี่นะ
หลังคาอะไรอ๋อ นั่นไง
มันไม่มีไฟตรงหลังคา
เราขึ้นมาทำไมอ่ะ ออกไป พี่จะขึ้นขี่หัวขี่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 ขอขี่หัวหน่อย ขึ้นไปลงไป บ้านนี่คือเป็นแบบบ้าน original Roblox เลย
เพราะว่า มันเป็นตัวบอกไง
ต่อไปก็คือ ปุ๋ยภู
แต่ว่า
เปลี่ยนภูเป็น
แต่
ปุ๋ยสำหรับพืช
อาหาร อาหารมาแล้ว
กัญชาแมวปึ้ง นั่นไงกัญชาแมว ปุ๋ยต้องใส่ปุ๋ยใช่ไหมต้องเก็บเงินให้ถึงหนึ่งหมื่นใช่ไหมเนี่ยต้องเก็บค่าเช่าก่อน ให้ค่า ให้ฉันเช่า นี่เราจะมาสร้างเอ่อสปาเกตตี้สปาเกตตี้ใช้เนื้อมะเขือเทศแล้วก็บะหมี่
หนูทำแล้ว
ยัง
ทำอาหารให้แมว คนทำเอง เป็นนัก ทำพิซซ่าไหม
ไม่ไม่ตรงนี้ไม่ต้อง พี่เป็นคนทำเองคนดูอยากต้องการเรียนรู้ เพราะว่าเขาดูช่องอื่นไปแล้ว ไม่เป็นไรเรามาทำในแบบของเรา นี้เราก็ต้องปรับเป็นแบบกลาง ลง ถ้าเราปรุงผิดมันจะกลายเป็นเนื้อเน่า ของสีดำก็สี เมื่อไหร่ backroom จะเปิด ตอนนี้เราไม่กลัว backroom แล้ว backroom ปิด เมื่อไหร่มันจะเปิด เนี่ยจะกินสปาเกตตี้ไปปุ๊บ อายุตอนนี้มันห้าแล้วเนี่ย
Brand new.
ไปเลย เออ เอา ลื่นขี้เหรอ What the fuck
ได้ วันนี้เขาอัปเดตแล้วแต่ว่ามันมี มันมีน้ำใส่
เพิ่งรู้เลยเนี่ยเกมมีลื่นขี้ด้วย เก็บสปาเกตตี้มา ยัดปาก floppa เลยไหมแมว ไม่เป็นไร โอเคตอนนี้เรามีเงินอยู่แปดพันแล้ว ส้วมไฟมีดาบด้วย ก็มีทหาร floppa มีป๊อป มีแมวป๊อปด้วยแล้วก็มี เออแมวชาวนาชาวนามีตั้งเยอะ แล้วก็มีเอ่อ แมวอ้วน แล้วก็มีเคียวกาโก้ อ่านว่าเคียวกาโก้เปล่าแล้วก็มีเรือกระจกแล้วก็คลิกอัตโนมัติ ระเบิดเกมเราควรซื้อดีไหมเนี่ย ต่อไป เดี๋ยวก่อนนะอันนี้อะไรเนี่ยเฮ้ย ราคาห้าร้อย What the fuck is ขอพรเพิ่มทีละสี่ความเชื่อ ขอพรไปอีก ขอพรท่าน floppa สีทองว่าตัวเดิมยังอยู่ใช่ไหม Yes สิบหก กลายเป็นยี่สิบ ต้องให้เต็มร้อยใช่ไหมเนี่ย ไปต่อ
Yes.
เหมือนแบบเอามือเอามือยัดตา floppa อะไรอ่ะ ฮะ คิดตันบอล มีประโยชน์อะไรอะไรแล้วมันมีถุง แล้วมันบอกว่าอะไร floppa กอบกูลจงวางเงินหลังจาก อะไรอ่ะ อ่านไม่ออก
เราอ่านให้
คุณอ่านไม่ออกหรอก
มันจะ
คุณยังอยู่ปหนึ่งอยู่คุณจะอ่านออกได้ไง
จะลองทุบมันดู
มันให้ถูไม่ได้ทุบอันนี้อะไรเนี่ย โอนเล็กลับวะ เครื่องเวลา ราคาเท่าไหร่ เราต้องเก็บเงินซื้อปุ๋ย เนี่ยต้องผลิตปุ๋ย
เติ้ลเจออะไรด้วย ข้างหลังอ่ะ
แป๊บนึงดูตู้จดหมาย บะหมี่มะเขือเทศเนื้อ สูตรสปาเกตตี้เรามีแล้ว จริงๆเราสูตรสปาเกตตี้เราไม่ไปเราไม่ได้ไปดูใครมาหรอกแต่เรา บังเอิญมีสมอง เป็นใช่ไหม ฟาร์มซีฟาร์มบีราคาแพงไปซื้อไม่ได้ ไอ้เนี่ยมัน ยู เอฟ โอ นั่นมัน ยู เอฟ โอ ของเอเลี่ยน
ใช่เราหลงเข้าไปเราก็ต้อง
เรามีสปาเกตตี้อยู่เราเผื่อจะเอาสปาเกตตี้ไปให้เออเอเลี่ยนนะใส่ไปใส่เข้ามาอันนี้อะไรเนี่ย
เขาขายของเขาขายของ
ใช้ meteor
อ๋อ
ต้องใช้อุกกาบาตไอไอแทนบูชาวานนี่อะไรเนี่ยให้ห้องด้านหลัง บีกอน ข้อห้ามหลังจาก เกิดความแมงมองบ่อยบ่อยขึ้น ก็คือ backroom ใช่ไหมถ้าซื้อปุ๊บแล้วมันจะมี backroom ใช่ไหม โอเคเข้าใจได้ ต้องรออุกกาบาตตกอีกนะ แล้วเมื่อไหร่อุกกาบาต แต่ก่อนจะอุกกาบาตตกเนี่ยเมื่อไหร่ เราดูแลพ่อป้าก่อนเอาไปกิน อายุหกแล้ว พ่อป้าอายุหกแล้ว ฮะ ไหนโอ้ นี่ไงมาใส่ตรงนี้
เยอะมากเลยอ่ะ
ปุ๋ย
วิจ๋า
ใส่เข้าไปแล้วเพิ่มทีละสิบการเจริญเติบโต เมื่อไหร่ป๊อปเย็น คราวก่อนมันเปิดใช่ไหม แต่คราวนี้ต้องซื้อนั้นก่อน เดิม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 เฮ้ยอะไรน่ะฝนดาวตก ดาวตกเหรอ What the fuck is that? อู้หูเจ็บนะ
เราไปได้นะพี่คอปเตอร์เพราะว่ามันจะ
โอ้
อันตราย
โอ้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  ต้องระวัง ต้องระวังไหนอะเศษอุกกาบาต อ๋อนั่นไงเจอแล้ว ก้อนเหมือนกับก้อน ขี้สีแดง ไปจะไปเก็บละ ก้อนมันยังอยู่ไหนแล้วอยู่นู่น ไป อุกกาบาตตดอะไรไม่สน เอามันไปอยู่บนน้ำได้ไงเนี่ย กระเด็นนะ
กระเด็น
เฮ้ยนี่อะไรเนี่ยเห็ดเหรอเอ้ย
ต้องดูข้างบนด้วย
ตกตรงอื่นที่ไม่ตกมันมาตกตรงนี้เลยนะ โอ้ยเจออะไรอีกหนึ่งอัน
เขาบอกว่าอะไรอ่ะ
เอออ่านไม่ทัน
อ๋อ รู้ละ อุกกาบาตเขาหายไปไม่ตกลงมาแล้วอ่ะ
ประมาณนั้นแหละ
เพราะว่ามันไม่ตกลงมาแล้ว
ดูซิมีอีกไหม
เดี๋ยวนะ เห็ดหนูจะเห็ด
เก็บดิ
หนูรู้แล้วว่าจะทำไง รู้ละ เพิ่งรู้
<coughs>
เอาไปซื้อให้
ไป ไปดูแล floppa เลยเมอรี่เมอรี่ไปดูแล floppa
หนูไปทำตาบีให้ ไปทำให้เจ้าแมวเขาทำตาบีให้เราก่อน
เราซื้อไอ้โคเต็กก่อน แล้วก็ตามด้วย Backroom
เสาอากาศตรงนี้
ใช่มันเพิ่มเสาอากาศมาไม่รู้เพื่ออะไร
มาแล้วเข้ามาดูแลแล้ว
เดี๋ยวเห็ดไว้ตอนเช้า
เฮ้ยพับเตอร์เข้ามาแล้ว
นี่มันแมวตัวโต ไอแมวบ้า แมว โคเต็ก หรือเปล่า โอเคตอนนี้เรามีเงินอยู่สามหมื่นแล้ว เราจะซื้อดาบ อะไรน่ะ bandit bandit เหรอ นี่นี่ bandit ไม่เป็นไร floppa เราป้องกันตัวได้อยู่พี่จะเฝ้าบ้านเองพี่จะเฝ้าทางเข้ามันเข้าไปแล้วหนึ่งตัวเอ๊ะเก๊ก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 อย่าไอ้เจ้าบันดุดสับปะรดบุตร
เฮ้ย เดี๋ยวนะมันนั่งทำอะไร อ๋อรู้แล้วมันนั่งทำ
ว่าอย่างนั้นเลยเหรอ บัณฑิตหยุด เดี๋ยวพ่อป้าฉันตาย
ป้ามีมูลค่าหมื่นพันเก้าร้อย
ถ้ามันเป็นแมวที่ limited มากเพราะว่ามันสามารถเคี่ยวมาเป็นเงินได้ด้วย
แต่ตอนนี้แมวหิวข้าว
โอเค
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไอ้พี่ดู อะไรอ่ะ ไม่ให้พี่ดูเลย
จะดูเอง
ไม่สนใจเจ้าของช่องเลย
ไม่เป็นไรช่วย
ช่วยอะไรมันไม่ได้ช่วยเลยนะ
ช่วยดูว่า เจ้าแมวนะ
ไม่ต้องช่วยหรอกวันหลังเห็นไปรษณีย์ให้ตูเก็บเองแค่บอกก็พอ คนดูจะได้เห็นเอาเห็ดมานี่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวซื้อโล่
ซื้อรถเสร็จแล้วบอก
ไหนดูที่ floppa ดีๆ โอ้โหโล่นี่คนละยี่ห้อกับรูปเลยนะ ดูดิ ดาบก็คนละยี่ห้อกับรูปเหมือนกัน ช่างมันเถอะ ที่ช่างมันเถอะไม่ใช่เลยนะ
โอ้โคตร เออนั่นแหละ
เดี๋ยวเราเอาเห็ดไปแลกกับท่านเอ่อแมวมดก่อน นี่แมวมด เอ่อเอาความเร็วแล้วก็ น้ำยาชูกำลัง ชูกำลัง เรากินทำไมเราเราควรกินตอนที่ Backroom มันมา แล้วมันก็ เราจะเอานั้นเอาน้ำยาวิ่งไว้ที่หลัง ตอน Backroom มาปุ๊บเราจะวิ่งไป แล้วเราจะเจอตัวอะไร ตัวนั้นมันก็คือ บิงกัสมันคือบิงกัสมันคือบิงกัส บิงกัสบิงกัส
แต่ว่า
save เกมก่อน save เกมแล้วไงต่อ แล้วกล้องค้าง
มืดแล้ว
เอ่อ ไม่เปิดก็แปลกและดิกล้องค้างขนาดเนี้ย กล้องฉันค้างช่วยด้วยหาเก้าอี้ให้หน่อยฉันต้องการเก้าอี้หรือว่านั่ง ยู เอฟ โอ
ไปที่ ยู เอฟ โอ หน่อยสิ
ดูที่ว่า ยู เอฟ โอ มันมีวิธีแก้ไหมตอนนี้กล้องค้างของจริงแล้วขยับเอามือเลื่อนกล้องไม่ได้เนี่ย ดูที่ว่า ยู เอฟ โอ ช่วยได้ไหม กดกดกด ช่วยได้ก็พิมพ์ ช่วยได้ก็เพ ต้องใจต้องปิดคลิปแล้วแหละ
ไม่ต้อง
ต้องปิดคลิป
ตัด ตัดแล้วก็
ไม่ตัด ปิดคลิปมา ก็จบแล้วนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดแล้วก็กดกระดิ่งช่องก๊อฟ Channel แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง โอเคแล้วก็ บ๊ายบายไอ้เจ้า floppa floppa อยู่ไหนนี่ชอปป้า ฟอปป้าหรือชอปป้าวะเออ floppa โอเคบ๊ายบาย